ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ เนี่ยตู้ซับยี่ห้อนี้เลยเนี่ยSAAGเป็นตู้ 2.1 สำหรับคอมครับ แต่วันนี้ผมจะมา ดัดแปลงใส่นี่นะครับ วงจรบลูทูธ ย้ำนะครับอันนี้มีแต่เป็นวงจรบลูทูธเท่านั้น ต้องเอาภาคขยายออกนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นภาคขยาย สัญญาณออกไปเข้าภาคขยายอีกทีครับตัวนี้นะเป็นสัญญาณเสียงนะฮะ ออกจากจุดนี้สองจุดหรือออกจากจุดนี้ก็ได้และเสียบโทรศัพท์ออกจากนี้ก็ได้แล้วก็อันนี้ก็ได้นะครับ ต่อเข้าเป็นสายไฟต่อเข้าบอร์ด ภาคขยายเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจุดไหนเดี๋ยวจะบอกให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟเข้าตัวบอร์ดตัวนี้น่าจะใช้ไฟอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ สามารถใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ที่เสียบโทรศัพท์ก็ได้หรือ คุณจะเดินเป็นแบตสายไฟเป็นแบตเตอรี่จากบอร์ดแผงวงจร จากเดี๋ยวเราไปดูจุดไฟ วงจรตัวนี้ว่ามันมีไฟออก 5 โวลต์ไหมถ้าไม่มีเราก็ จะผ่าน IC Regulate 7805 อีกหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราก็แกะ บอร์ดมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมก่อนครับ ก็มีบอร์ดขยายนะครับ ที่แกะออกมาจากลำโพงคอมนะครับตัวนี้เอ่ยแล้วก็มีนี่บอร์ดบลูทูธนี่ฮะบลูทูธ มันจะมีหลายรูปแบบครับ แต่อย่างเงี้ยแบบเนี้ยใช้กันเยอะที่สุด แล้วก็มี เนี่ยเราต้องแปลงไฟให้เหลือไฟ 5 โวลต์เพื่อจะจ่ายไฟให้กับบอร์ดตัวนี้ เพราะว่าชุดภาคขยายเนี่ยมันจะเป็นไฟ 12 โวลต์หาไฟ 5 โวลต์แล้วไม่มีแล้วก็ต้องผ่าน IC 7805 1 ตัวนะครับ แล้วก็ C capacitor ครับ หรือ C เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้ค่า 220 47 ก็ได้ครับ ดูที่อยู่ไฟที่ 16 โวลต์ อย่าให้มันต่ำกว่า 12 โวลต์ก็แล้วกันนะครับ เอาไว้คร่อมเพื่อกรองไฟนะครับ เนี่ยไว้ต่อคร่อม ลบกับลบบวกกับบวกนะครับ เพื่อกรองไฟจากตัวนี้เวลาจ่ายมาไฟมันจะนิ่งครับ แล้วก็ สวิตช์ปิดเปิด 1 ตัว เดี๋ยววิธีการต่อของผมแล้วก็สายไฟนี่สายไฟก็หาจากที่เรามีอยู่นะอันนี้จะเป็นที่ใช้เป็นสายสัญญาณนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสายสัญญาณอันนี้เพราะมันมีซีลอยู่ข้างในเป็นซีลฟอยล์อยู่ข้างในนะครับ2เส้น อันนี้ก็จะเป็นสายไฟเก่าๆนะเส้นเล็กๆพอดีกำลังดีครับ เราไม่ได้ใช้งานแล้วเราก็เอามาตัดปอกเอาข้างในมาใช้ให้เป็นเกิดประโยชน์ได้ครับเห็นไหม มันมีหลายเส้นครับเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้ว เราก็เอามาใช้งานเอาสายข้างในมาใช้งานได้โอเคนะครับ เพราะว่ามันก็เล็กกำลังดีครับบอร์ดมันเล็กบอร์ดไม่ได้ใช้ไฟอะไรมาก ไฟแค่ 3-5 โวลต์เท่านั้นเอง นะผมจะมีสวิตช์ใช่ไหมมีสวิตช์1ตัว2เรียกอะไร2ช่อง ถ้าเป็น3ช่องจะมีขึ้นมาเป็น9ขาอย่างเงี้ยมันมี บวกลบกาวใช่ไหมมันมีซ้ายขวากาวใช่ไหมครับเนี่ยจากบอร์ดเนี่ยซ้ายขวากาว บางคนเขาทำเขาจะเลือก ดึงสัญญาณออกจากจุดนี้ นี่ครับ จุด L กับจุด R นะฮะเนี่ยอันนี้สัญญาณเข้านะครับ เพื่อจะผ่านมาบลูทูธนี่เพื่อจะผ่านมาบอร์ดบลูทูธนี้นะครับนี่บลูทูธจะมี LR นี่จะมีสัญญาณ LR ใช่ไหมครับ แต่ผมจะไม่เลือกตัดตรงนี้ ผมจะเลือกตัดกาวนี่ฮะจะมีตัวนี้จะมีกาวเห็นไหมมีกาว นี่ก็มีตำแหน่งกาว ผมจะเลือกตัดกาวนี่ ฮะตัวไฟเนี่ยตัวเดียวกัน บอร์ดนี้จะเป็นบวก บวกลบกาวนะครับ บอร์ดนี้เป็นไฟบวกไฟลบแล้วก็กาวเนี่ยฮะอันนี้ไฟบวก ไฟลบอยู่นี่ฮะแล้วก็กาวเนี่ยมันจะมี C 2ตัว มีไดโอดนะ ผ่านหม้อแปลงมาแปลง AC ผ่านมาเป็น bridge ไดโอดมาเข้า C 2ตัวนะครับ เป็นบวกลบกาว แต่กาวตัวเนี้ย มันจะเป็นกาวเดียวกับนี่ฮะกาวลำโพงเห็นไหม กาวตัวสัญญาณ กาวไฟ 7805 ใช้ตัวเดียวกัน นั้นผมก็จะเลือกตัดที่กาวเพราะอะไร เวลาผมไม่ใช้งานบลูทูธ มันจะได้ไม่มีไฟ 12 โวลต์ จ่ายมาที่ตัวนี้จ่ายมาที่บอร์ดตัวนี้ผ่านตัวนี้ตลอดเวลา เพราะตัวนี้มันจะร้อน พอเลือกตัดกาวปุ๊บ ใช้สวิตช์นี่เป็นตัวตัดกาวใช่ไหมนี่ใช้กาวหลัก อันนี้กาวที่เรากดใช้งานปุ๊บเชื่อมต่อ กาวที่จะส่งไฟมาให้ตัวนี้ นะฮะตัวนี้กับตัวนี้ใช้กาวเดียวกันเนี่ย อันนี้กาวเดียวกันเลยกาวเส้นเดียวกันตรงนี้อยู่ตรงนี้ อันนี้กาวหลักออกมาจาก C ตัว C นี่ครับกาวหลัก เพราะว่าผมไม่อยากให้เวลาเราไม่ใช้งานบลูทูธอ่ะไม่อยากให้ไฟ 12 โวลต์มาจ่ายผ่าน 7805 แล้วมันเลี้ยงบอร์ดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเลือกตัด L กับ R เลือกตัดเสียงแต่ยังมีไฟมาเลี้ยงอยู่ เข้าใจไหมครับ คือพูดง่ายไฟตัวนี้ยังติดอยู่ แต่ถ้าผมเลือกตัดกาว อันนี้เชื่อมต่อก็จริงอ่ะแต่กาวตัวนี้ถูกตัดออก กาวตัวนี้ถูกตัดออก ไฟไม่ครบวงจร ยังไงไฟตัวนี้ก็ไม่ติด ก็ไม่ถูกการ ไม่ไหลผ่าน ตัวนี้ก็จะไม่ร้อน อันนี้ก็จะไม่ร้อนไม่ได้เปิดทำงานนะผมเลือกตัดกาวนะครับ แล้วแต่คนนะบางคนจะเลือกตัด อันนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันจะทำงานตลอดเวลา มันจะร้อนครับตัว 7805 เนี่ย มันจะแปลงไฟ 12 โวลต์ให้เหลือ 5 โวลต์เนี่ย ตัวนี้มันจะร้อน ไม่ต้องตัด L R R เชื่อมต่อปกติ แต่เราใช้ตัดกาวเอา เพราะอะไร ถ้าเราไม่เปิดกาวไฟมันไม่ครบวงจร นะฮะ ไฟไม่ครบวงจร ยังไงตัวนี้ก็ไม่ทำงานอยู่ดี ถึงมันเชื่อมอยู่จริง LR เชื่อมอยู่ก็จริงแต่กาวไม่ได้เชื่อม มันก็ไม่ครบวงจร มันก็ไม่ติดอยู่ดีโอเคนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางคนจะเลือกต่อนะครับ อันนี้ผมจะเลือกต่อลักษณะนี้ครับ เพื่อไม่ให้ IC 7805 มันร้อนนะครับ ไม่ได้ถูกใช้งาน โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม ต่อเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ เวลาต่อเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง นี่คือกาวทั้งหมดเนี่ย กาวเห็นไหมกาวมันจะวิ่งถึงกันหมดเนี่ย นี่คือกาวเนี่ย เนี่ยชุดกาวทั้งหมด มันจะคุมมันลงวอลลุ่มอะไรหมดนี่คือกาวเนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจให้มิเตอร์เข็มจับดูก่อนนะครับ มิเตอร์เข็มจับ ถ้าเข็มตี ก็แสดงว่ามันเป็นกาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่คนไปต่อวงจรที่เป็นบวกลบกาวเนี่ยต้องแยกให้ออกครับเนี่ยถ้าเป็นนี่ฮะนี่มิเตอร์เข็มแตะเห็นไหมเห็นไหมไฟแดงสังเกตที่ไฟแดงนะครับไฟแดงที่ของมิเตอร์นะครับนี่ ปั๊บเห็นไหมไฟแดงจะขึ้นเข็มตีไหมครับ แล้วก็มาจับ ตัวนี้จับตัวนี้นี่กาวตัวนี้นะกาวตัวนี้นะสายไหนก็ได้จับกาวแล้วก็มาจับ กาวหลักนี่จาก C เลยตัว C นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ ไฟแดงขึ้นเห็นไหมก็คือว่าอันนี้มันใช้กาวไม่ใช่ไฟลบถ้าไฟลบคือนี้นี่ไฟลบกาวนี่ไฟลบอยู่นี่ นี่ไฟบวก อันนี้ไฟลบนี่ฮะ เห็นไหมครับเข็มตีเหมือนกันอ่ะแต่ไฟแดงไม่ติด คือมันไม่ใช่กาวหลักพูดง่ายๆไม่ใช่กาวหลักเห็นนะครับ มันเป็นไฟลบเฉยๆลบ แล้วอะไรบวก12โวลต์ลบ12โวลต์นะพูดง่ายๆกาวก็คือกาวครับต้องแยกให้ออก โอเคนะครับ แล้วเราก็จะทำเราก็เช็คก่อนถ้ามันเป็น ใช้เนี่ยหม้อแปลงจ่ายมาไฟ2เส้นนะครับ บวกบวก12บวก12ลบ1อยู่ตรงนี้ ลบคือตัวกาวเนี่ยกาวจากหม้อแปลงอะลบ แต่มันส่งเป็น AC นะครับมันก็จะมาผ่าน C C ไอ้ผ่าน ไดโอด bridge rectifier ให้เป็นไฟบวกไฟลบ ก็จ่ายมาที่นี่ ไฟบวกไฟลบ ตัวนี้บวกลบชนกันก็จะเป็นกาว เข้าใจนะ เนี่ยหลักการทำงานของไอ้ภาคจ่ายไฟ บวกลบกาวนะครับตัวนี้ฮะเพื่อจ่ายให้พวกภาคขยาย ที่ใช้บวกลบกาวครับไฟบวกไฟลบเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่กาวนะครับเป็นไฟลบ ตัวนี้ก็เป็นไฟลบเนี่ย ตัวขยายเนี่ยพวกทรานซิสเตอร์จะเป็นใช้เป็นไฟลบนะไม่ได้ใช้กาว ถ้าเป็น IC ชิปหลายๆขาเอาพวกนั้นนะใช้กาว อันนั้นเป็นภาคขยายแบบเขาเรียกผมตอนนี้ผมจำไม่ได้ อันนั้นไม่มีไฟบวกลบกาวใช้ไฟบวกกับกาวอันนั้นนะ ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากจะรู้ พวกนี้ ถ้าไม่ทำทุกวันมันก็จำไม่ค่อยได้อย่างผมยังจำไม่ค่อยได้เลยผมจำได้เฉพาะพวกนี้เฉย เพราะนั้นเราก็ต้องใช้อาศัยวัดเอานะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย7805ติดกับซิงค์นะครับหาซิงค์มา ซิงค์ที่อยู่ในพวกบอร์ด power supply ก็ได้ครับเนี่ย ใส่ซิลิโคนหน่อยครับถ้าใครมีครับซิลิโคนที่ใส่ CPU คอมก็ได้นะครับเหมือนกัน ถ้าใคร กลัวมันจะไปโดนจุดอื่นแล้วกาวไปโดนก็คือตัวนี้พอติดเงี้ยเราไม่มีตัว ไมก้ารองข้างหลังนะครับมันก็บอร์ดหลังบอร์ดนี่จะเป็นกาวหมดเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้รองไมก้าถ้าใครกลัวก็เอาไมก้ารองหน่อยนะครับ แต่ถ้าลองก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวแบบเนี้ย รูน็อตเนี่ยมันก็ต้องมีเป็นบล็อกพลาสติกกันนะครับไม่งั้นไขน็อตไป น็อตมันก็ไปถูกกดอยู่ดีก็เป็นกาวอยู่ดีครับฮะงั้นผมจะเลือก ไม่ลองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปติดไว้กับข้างตู้จะไม่ต้องมาติดอยู่บนบอร์ดตัวนี้ เพราะตัวนี้มันเป็นไฟลบนะครับไม่ใช่กาวซิงค์ตัวนี้นะนี่ ซิงค์ใหญ่ตัวนี้ไม่ใช่กาวนะครับผมลองวัดแล้วเป็นไฟลบ เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นไฟลบ งั้นไม่ควรโดนกันอย่างนี้อันนี้ก็เฉพาะของมันเลยระบายความร้อนเฉพาะตัวไปเลยขอตึงมือครับนี้ครับไม่ร้อนแล้วครับเนี่ย แล้วแต่ถนัดนะครับจะวางแนวนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะวางนะครับหรือจะวางแนวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่มีผล ตอนนี้เราก็ทดสอบไฟก่อนนะครับเนี่ยตั้งมิเตอร์อันนี้เป็นไฟ17โวลต์นะครับไม่ใช่12โวลต์มันมา12แล้วมันผ่าน ไดโอดแล้วบิดแล้วก็เป็น17โวลต์นะครับแต่ IC 7805เนี่ยมันรับได้ครับมันรับได้ถึง35โวลต์ครับแปลงมาเหลือ5โวลต์ครับอันนี้ผมก็ลอง ทดสอบ test 7805นะครับจ่ายไฟเข้าไปนะฮะ มันจะออกมาจ่ายเข้า17ออก5โวลต์นะครับเนี่ยโอเคก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวผมก็ต่อชุดวงจรเลยครับ ใส่ท่อหดครับ กันขาเข้าแตกครับเนี่ยฮะ นี่ก็ไฟ5โวลต์จาก805นะครับ กาวเข้ากาวนะครับ ครับบวกลบไว้กันนะครับสายได้มาใกล้กันนะครับ อันนี้กาวเนี่ยกาวเขาถึงกันนะครับ เราก็ต่อเนี่ย กาวนะครับกาวนี่ กาวนี่กับกาวไฟ อันเดียวกันครับเนี่ย เดียวกันเดี๋ยวขอใส่ ท่อหดสักหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้สายมันคลายออก เราเชื่อมพ่วงนี้เลยนะครับนี่ เพราะว่า ไงประสับสวิตช์แล้วมันถึงกันหมดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวเขาจะติดบอร์ดลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวไฟก็มารอเลยเพราะถ้าเรายังไม่กดสวิตช์มันก็ไม่ครบวงจรครับ เราก็เหลือสายสัญญาณ มาเข้านี่นะครับ โอเคสวิตช์เสร็จ ตัวนี้เดี๋ยว รอประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับตอนนี้กำลังนั่นเดี๋ยวยุ่งอยู่นะครับตอนนี้ ผมขอต่อสาย สัญญาณนะครับ เดี๋ยวทินเนอร์ล้างสักหน่อยนะครับ ทินเนอร์ล้างสักนิดครับ ขอประกอบก่อนครับ พวกสายสัญญาณอะไรค่อยไล่ที่หลังนะครับเนี่ย จะได้รู้ว่ามันใส่ได้ไม่ได้นะครับ ผมต้องไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ย้อนหลอดหยอดกันครับเดี๋ยว ใช้หัวแรงบี้พลาสติก ได้ป่ะไม่แน่ใจนี่ฮะ ผมไม่น่าจะถึงนะครับ นอกจากว่าจะหาน็อตเล็กๆใส่ เดี๋ยวเอากาวย้อนหยอดหน่อยครับไม่เป็นไร เนี่ย ย้อนก็น่าอยู่แล้วครับเนี่ยนี่เอาไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย สัญญาณเดี๋ยวเราค่อยต่อให้หลังเดี๋ยวเราหาตำแหน่งไว้นี่ครับเหลือสายสัญญาณกับสายไฟเข้านี่ครับสองเส้นนะครับ ผมลองก่อนครับว่านี้สีแดงหรือเปล่า จะหดด้วย ประมาณนี้ครับ มาประกอบกันเลย หยอดกาวร้อนหน่อยนะครับตรงนี้ ฝนก็ตกอีกครับ ใส่น็อตลองเทสทั้งสองตัวนะครับ ยังไม่ได้ต่อลำโพงนะครับถือว่าได้นะครับต้องต่อลำโพง ตัวน้อยครับมันถึงจะได้ยินเสียงตุ้มดุ้งอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวลองดูครับนี่ตัดไฟ ปิด ก็เครื่องเปิดติดนะครับเดี๋ยวก็ขอลอง test เสียงต่อครบระบบเลยนะครับ เราลอง test กันนี่ลำโพงคอมไม่ต้องต่อสาย แจ็คนี่นะครับนี่แล้วก็กด ได้ยินเสียงไหมครับตึงดึ้งแล้วเชื่อมต่อแล้วครับกำลังจะเชื่อมต่อค้นหาบลูทูธอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเราเอาบลูทูธมา เปิดให้เขาครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เชื่อมต่อแล้วครับเมื่อกี้นี่ตึงดึ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมลอง test เพลงเนี้ย
9 บาททุกวันที่ลาซาด้า
นี่ครับมาแล้วเสียงเดี๋ยวมันเป็นเพลงอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงกันนะครับเอาเป็นที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นี่ดีกว่านี่ครับ
There's a heavy blue, one to love and one to lose. Sweet divine, a heavy truth. Water
นี่เปิดจากบลูทูธนะครับ
don't make me change.
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ นะสายไม่ได้ต่อนะครับ เปิดจากบลูทูธนะครับ นี่กดสวิตช์ พอเราเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์นี่มันจะตัดไฟที่จะไปเลี้ยงบอร์ดด้วย สองทางเลย ใช้ต่อผ่านกาวนะครับ
To get to you.
นี่น็อตยังไขไม่หมดนะครับจะกระพือหน่อย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาอีกลองอีกทีหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ลำโพงคอมแปลงบอร์ดบลูทูธใส่ครับใช้งานได้ โดยไม่ต้องต่อคอมนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ